ในยุคนี้นะตอนนี้นะขอให้โยมอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆหมายความว่าไม่ใช่ว่าไม่ต้องทำอะไรไม่ใช่นะ หมายความว่าทำในสิ่งที่โยมอยู่ใกล้ตัวที่สุด หมายความว่าในภารกิจในบ้านเนี่ยดูแลให้ดีพอค้าพอขายเลี้ยงชีวิตให้อยู่รอด เอาแค่นี้ คือเราก็ต้องรู้ประมาณแล้วว่าในภาวะตอนนี้มันเป็นภาวะที่ฝืดมากตึงมาก ในเรื่องของปากท้องญาติโยมเนี่ยเรื่องเงินทองเรื่องทรัพย์สินสมบัติเนี่ย โยมอย่าไปแม้แต่ทำบุญเหมือนกันไม่ต้องไปแข่งกันทำบุญ ไม่มีประโยชน์ อาตมาจะแนะอย่างเงี้ย ขอให้ญาติโยมเนี่ยทำตามกำลังน้อยก็ตามกำลังมาก ก็เท่าที่เราได้จะไม่ให้เดือดร้อน อย่าให้ตัวเองเดือดร้อน อย่าให้อย่าให้ตัวเองเดือดร้อน หมายความว่าตัวเองไม่เดือดร้อนครอบครัวไม่เดือดร้อนคนโน่นนั่นนี่ไม่เดือดร้อน ขอให้ทำแบบพอดี ทำตามกำลัง อย่าให้คนในครอบครัวเดือดร้อนสมมติว่าสามีภรรยาอยู่ด้วยกันเนี่ยอย่าเดือดร้อน อย่าทำให้เดือดร้อนอย่าทำให้วุ่นวาย เมื่อเราเนี่ยทำความดีแล้วเนี่ยให้เราประกอบกุศลกรรมไว้ หมายความว่า ให้เราประกอบสิ่งที่ดีๆในชีวิตนั่นคือว่า ให้มีปัญญา ในการที่จะแยกแยะอะไรต่างๆได้ระหว่างดีกับชั่วนี่แหละ ระหว่างบุญกับบาปนี่แหละให้เราเลือกดูทำดูพิจารณาดู ให้เราเข้าใจในชีวิต เราอย่าหลงโลกอย่าได้หลงโลกว่าสมมติอย่างที่พูดมาเนี่ย โกงแล้วเอาไปไหน สมมติว่าตอนเนี้ยโอ้โหเงินเป็นหมื่นหลายหมื่นล้านหลายหลายกระตังเลยแหละหรือเยอะแยะไปหมดโกงข้อไป แล้วเอาไปไหน เออโกงแล้วเอาไปไหนเพื่อความสุขของตนเองงั้นหรือ มันก็ไม่ดีแหละโยมว่าดีไหมมันไม่ดีนะเออคนอื่นเดือดร้อนไปหมดเนี่ยเนี่ยแล้วเราฝ่ายคนที่ ถ้าเราเรียนรู้โดยเฉพาะชาวพุทธเราเนี่ย ถ้าเราเรียนรู้โดยที่ตัดความโลภออกซะ อย่าโลภคนที่โลภในยุคนี้นะ อะไรที่เขามาหลอกลวงกันให้ได้เงินเยอะๆได้ดอกเบี้ยเยอะๆอะไรทำนองนี้นะให้ยุติ อย่าโลภ พุทธเจ้าสอนแล้วถูกไหมล่ะ อย่าโลภ โอ้ อย่างอาตมาดูดูข่าว คนสร้างคริปโตบิตคอยน์ที่อเมริกา สร้างฐานะบริษัท อะไรเนี่ยจำไม่ได้ละ ของของอเมริกา สร้างฐานขึ้นมาจาก เล็กๆภายใน ห้าปีมีเงินอยู่หลายแสนล้าน billion นะไม่ใช่ million นะ million ล้านนี่นะไม่ใช่ เป็น billion คือ ร้อยเท่าของร้อยเท่าอ่ะ พอที่สุดมา เงินมีหลายหลายหมื่นล้านหลายแสนล้านในในธนาคารในทุกวงจรธุรกิจที่คนเข้าไปลงทุน พอที่สุดมา เกิดบริษัทนั้นแยกแม่ขายนี่บริษัทซื้อที่ดินนี่บริษัท ทำบ้านนี่บริษัท ลงทุน เรื่องอุตสาหกรรมเรื่องต่างๆเกิดมีบริษัทหนึ่งล้มละลาย มันดึงกันหมดเลยเพราะเอาเงินจากที่เขามารวมเนี่ย เอาไป ไปทุ่มให้กับบริษัทนั้น ที่ เหมือนเหมือนสิบบริษัทบริษัทที่เก้าล้มละลายอย่างเงี้ยก็เอาเงินไปโปะโปะไม่อยู่สิโยม หุ้นเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีหุ้นใช่ไหม พอมันลุ่มตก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 บริษัทนี่มันดึงตัวอื่นลงหมด คนก็แห่ถอนเลยฝรั่งนี่เขาตกใจง่าย เรื่องพวกเนี้ย พอเขาตกใจเขาถอน เงินที่เขาไปฝาก เลขหนึ่งถึงเลขล้านหลักเลขหมายฝาก รวมกันถอนเงินทีเดียวในธนาคาร เงินเป็นแสนล้านภายในช่วงเวลาหนึ่งชั่วโมง ถูกเงินเงินถูกถอนวูบ ดึงออกหมด บริษัทอยู่ไม่ได้คริปโตบิตคอยน์ ระเนระนาดหมดล้มหมดโยม เสียหายหมดเนี่ยความโลภ เพราะนั้นอย่าโลภ ให้เรารู้จักพอดีคนทุกวันนี้ถ้าเราถามสัจจะของชีวิตในธรรมะเนี่ยนะถ้าเรามีธรรมะเนี่ย ถ้าเราอยู่พอดีสันโดษเนาะใช้หลักสันโดษของของพระพุทธเจ้าไม่ใช่อยู่พอดีมีพอดีเป็นพอดีกินพอดีใช้พอดีเนี่ยมันไม่เดือดร้อนอะไรหรอกโยม มันไม่เดือดร้อนหรอกคือเราตัดความโลภออกได้ตามมีตามได้ตามเป็นที่เราควรมีควรได้ควรเป็นแล้วไม่เดือดร้อนหรอก เราไม่คิดตัดความโลภซะอย่างเดียว ไม่โลภเนี่ย เราไม่โลภไม่โกรธไม่หลงไม่อิจฉาไม่ใครจะแข่งขันปล่อยเขาวิ่งไปเถอะโยม ก็อย่างที่มาว่าเอ๊ะคนสมัยก่อนสมัยชูชกสมัยโบราณ เออเขายืมเงินกันมาเขาก็เสียหายแค่แค่เขาก็เอาลูกสาวอย่างชูชก ได้นางอมิตตามาแต่เดี๋ยวนี้โอ้โห คนอีกไม่รู้กี่ล้าน พังระเนระนาดกับระบบนี้ แสดงว่า ระบบทุนนิยมหรือระบบที่ที่เขาเราเรียนกันเยอะๆเนี่ยเรียนมากลายเป็นเรียนโกงกันเนี่ย มีความรู้แล้วโกงกันอย่างเงี้ยมันไม่ถูกนะโยมนะใช่ไหมโยมคิดนะสู้ธรรมะไม่ได้ ถ้าเราเอาธรรมะมาใช้เนี่ยขอให้เราเอาธรรมะมาใช้เนี่ยเรารู้จักความพอดีเนี่ยนะ มันมันมันไม่ต้องไปทะยานอะไรอย่างสมมติ อาชีพเนี่ยทุกวันที่อาชีพที่ในในในปัจจุบันนี้นะ จากอาชีพเดิมๆสมัยก่อนพ่อค้าวานิชาเนาะ คำว่าพ่อวานิชวานิชกับพ่อค้านี่แหละพาณิชย์นี่แหละขายค้านี่แหละ ก็ไม่มีอะไรหรอกทอผ้า ทำกสิกรรม มีของที่ใช้ก็พวก ไม่เยอะหรอกพระพุทธรูปสมัยก่อนนี้แกะสลักเป็นส่วนใหญ่ไม้เป็นหลัก ดินปั้น เดี๋ยวนี้มันมีอย่างนี้มาเนี่ย ก็ไปตามสมัยแต่ทีนี้ว่า จิตใจคนเราเนี่ย ถ้ามันไม่มีศีลธรรมขึ้นมาเนี่ย ในยุคใดสมัยใดก็ตาม มันเอาระเนระนาดหมดเนี่ย คนกลุ่มเดียวห้าหกเจ็ดไม่ถึงสิบคนเอาคนอีกเป็นล้านอย่างเงี้ยเนี่ยความเสียหาย ความเสียหายเกิดขึ้น เพราะนั้นเราไม่โลภอย่าโลภในยุคนี้พศนี้โยมไม่ต้องโลภเข้าวัดแล้วสร้างจิตเมตตาไปแผ่ส่งอย่างอาตมาบอก อยู่บ้าน ไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิของเราไป เย็บปักถักร้อยเย็บผ้าขายก็เย็บไป ทำขนมขายก็ทำไป มีอะไรปลูกผักปลูกอันนี้กินไปด้วยสบายดีทำแบบพุทธเจ้า เพราะว่าอาชีพที่จะยั่งยืน อาชีพที่เป็นกสิกรรม อาชีพที่ ทอผ้าพาณิชกรรมค้าขายมาค้าขายไปอยู่ได้ก็พออยู่ได้นี่แหละไม่ต้องไปทะยานเหมือนกับคนสู้อุตส่าห์ไปเรียน ข้ามเมืองน้ำข้ามทะเลไปเรียนเมืองนอกเมืองนามา เมืองนอกก็ไม่ใช่ดีตอนนี้ทุกอย่างมันก็อย่างยุโรปตอนนี้โอ้ เห็นน้ำท่วม ฝรั่งเศส เละไปหมดแล้ววันนี้ ไฟไหม้เป็นจุดๆลมพัดพังระเนระนาดเป็นเป็นประเทศประเทศ อย่างอาตมาเคยบอกนะดินไม่ปกติน้ำไม่ปกติ ลมไม่ปกติไฟไม่ปกติแล้วเด้อตอนนี้มันก็จริงแล้วนะโยมคอยดูต่อไปเถอะ ตั้งแต่นี้ไปไม่ปกติสักอย่างละ ซึ่งถ้าเราเอาธรรมะมาใช้เรารู้จักพอดีเนี่ย เราจะระงับความโลภเราจะระงับความโกรธเราจะระงับ ลบความหลงเพราะใจเราฝึกที่ใจ เราไม่ให้ใจโลภไม่ให้ใจโกรธไม่ให้ใจหลงนั่งสมาธิแก้ แก้ความโลภความโกรธความหลงในใจใจเราสงบใจเราเป็นสุข นี่คือสิ่งที่เราต้องฝึก สิ่งที่เราต้องฝึกอยู่บ่อยๆสิ่งที่เราต้องทำอยู่บ่อยๆเพราะเรามีธรรมะแล้วเราไม่ต้องไปเดือดร้อนใคร ทำให้ใจเราร่มเย็นเป็นพอใจเราเป็นสุข ศาสนานี่แหละจึงต้องจำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้น ศาสนาจึงจำเป็นต้องเกิดขึ้นเกิดขึ้นเพราะว่า จะได้ชี้ข้อ ข้อที่ถูกต้อง ก็อย่างที่ว่าสุวิชาโนกับทุวิชาโนเนี่ย มันมีทั้งสองด้านก็เรียกว่าโลกธรรม คอยเราเรียนรู้เรื่องสัจจะของชีวิตและเรื่องของโลกธรรมไว้ ในโลกเนี่ยของคู่กันมานะ ตัวเราเนี่ย เดินไปไหนมันต้องมีเงา นั่นแหละโยมเข้าใจแบบนั้น โยมเดินไปไหนเงาโยมก็มีตามไป นี่คือโลกธรรมที่จะสอนว่า มันมีสุขด้านหนึ่งมันก็มีทุกข์ตามมา สุขอยู่ที่ไหนทุกข์ก็ตามอยู่ทุกขณะ นี่คือโลกธรรมและหลักธรรมที่พุทธเจ้าท่านสอนเรื่องโลกธรรม มีลาภ มันจะคู่กับเสื่อมลาภ บางคนอย่างที่สมมติว่า ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เกิด อยู่ไปใช้ไป ทำไม่ถูกเงินหมด หายวับไปกับตา เนี่ยมีลาภมีเสื่อมลาภมียศ มีการเสื่อมยศ มีคนสรรเสริญ มีคนนินทา มีสุขก็มีทุกข์ ของคู่กันโยม ของคู่กันโลกธรรมเนี่ย หนีไม่พ้นเลย อย่าไปคิดเอาด้านสุขด้านเดียว อย่าไปคิดว่าชีวิตที่เราเกิดมาอยากจะสุขสบายนะไอ้สุขสบายมันไม่มีหรอกโยม ทุกวันเนี่ยมันมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นแหละมันเสื่อมมันเกิดขึ้นมันตั้งมันดับของมัน มันไม่มีอะไรเป็นของจีรังยั่งยืน นี่เราต้องเข้าใจเหมือนเราได้ได้เหมือนเราได้สังขารมาเนี่ย พอได้มาสังขารมาสังขารแปลว่าปรุงแต่งนะต้องเข้าใจด้วยนะ สังขารแปลว่าปรุงแต่งร่างกายเรานี่แหละชื่อว่าของปรุงแต่ง เกิดมาให้แก่มาด้วยให้เจ็บมาด้วยให้ตายมาด้วยนี่แหละ ที่สุด ถึงเราจะหาอะไรไว้เยอะแยะเงินทองทรัพย์สินสมบัติ แต่สิ่งเหล่านั้นต้องมีการพลัดพรากต้องเข้าใจสองด้านเพราะฉะนั้น อย่าไปคิดเอาด้านสุขด้านสุขกับด้านทุกข์พอกันห้าสิบห้าสิบ ได้สังขารมามันจะสุขตอนที่มันมีกำลังแข็งแรง ไปได้มาได้แต่ถ้าเวลามันเกิดโรคภัยไข้เจ็บมาเดือดร้อนแล้วมันเป็นทุกข์แล้วโยม เนี่ยโลกธรรมต้องเข้าใจ อย่าไปคิดจะเอาแต่ได้ อย่าไปคิดว่าในโลกเนี่ย มีอะไรที่ เราคิดอยากจะให้มันดั่งใจเนี่ย สังขารนี้และสรรพสิ่งในโลกไม่เป็นอย่างใจอย่างวันนี้อยากให้มันแดด ฝนมันมันมีฝน มันก็ครึ้มของมันอย่างเงี้ยอยากจะให้มันแดดออกมันก็ไม่ได้อย่างใจแล้วก็ไม่ใช่เวลาเขาก็เดี๋ยวเวลาของเขาเขาก็จะจัดสรรของเขาเอง นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจธรรมชาติเออธรรมชาตินี่ เราต้องเดินแบบธรรมะ เรียนรู้ธรรมะได้เดินสายกลางพระพุทธเจ้ามัชฌิมาปฏิปทา เดินสายกลางนี่เข้าใจทั้งสองด้าน ด้านสุขด้านทุกข์เราเดินสายกลางตรงนี้ วางจิตพุทธเจ้าสอนให้เราวางจิตเดินสายกลาง เออโลกธรรมนี่เราต้องเรียนรู้ทั้งสองด้านสุวิชาโนทุวิชาโนเราต้องเรียนเรียนรู้ทั้งสองด้านไอ้ทุกข์เราก็รู้สุขเราก็รู้ วิชาแห่งความสุข เราก็ใช้แบบโลกก็คือประพฤติที่กายวาจาใจกุศลธรรมที่ว่าเมื่อกี้ ไม่ฆ่าไม่ลักไม่ประพฤติผิดในกามในทางกายไม่พูดเท็จคำหยาบส่อเสียดไม่พูดไปเรื่อยพูดเพ้อเจ้อนี่ก็เราก็รู้ควบคุมวาจาใจก็ไม่อาฆาตไม่พยาบาทไม่จองเวร ตรงกันข้ามก็ฝ่าย อกุศลก็คือ ทางกายก็ฆ่า ลักประพฤติผิดในกามเนี่ยมันก็ตรงนี้แหละ เราเปลี่ยนกลับเราเปลี่ยนกลับจิตซะ จากเรารู้สองด้านเราวางตรงกลาง แต่เราอย่าไปคบบาปพุทธเจ้าสอนสัพพปาปัสสะกรณัง พึงเว้นจากการทำบาปทั้งปวงให้เว้น เว้นการทำบาปทั้งปวง เรารู้เลยนี่ไอ้นี่ฝ่ายบาปอย่าทำ เพราะมันเป็นกรรมไม่ดีแล้วมันจะมีผลสะท้อนเป็นวิบากให้เราได้เจ็บปวด เราก็อย่าทำ อย่างสมมติเรารักพ่อรักแม่ เรารักพ่อรักแม่ ระหว่างไปทำบุญให้ตอนตายไปแล้ว กับให้ตอนเป็นๆเนี่ยโยมว่าอันไหนถึงก่อนกัน โยมว่า ตอน ตอนที่พ่อเป็นๆเนี่ย เราทำบุญถึงทันทีเลยเอายังไงทำบุญ ซื้อเสื้อผ้าให้ ดูแลรักษาท่านเจ็บป่วยให้การหยุดเยียวเยียวยานี่ไงถึงแน่นอนใช่ไหม เนี่ยเห็นถึงแน่นอน แต่ถ้าตายไปแล้วเอามังเอกไปเคาะลงโป๊กโป๊กโป๊กพ่อเอามากินข้าวเนี่ยเอา ข้าวไปวางไว้ข้างโลงศพ จ้างก็ไม่ได้กินหรอกโยม นี่ไง ทำตอนเป็นนี่แหละกตัญญูกตเวทีตอนเป็นเป็นเนี่ยดีที่สุด ดีที่สุดเราทำในขณะนี้ได้ทันทีนี่คือพุทธเจ้าท่านสอนเป็นปัจจุบันที่สุด โลกธรรมเนี่ย มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์ใครไม่อยากให้คนถูกด่าไม่มีหรอกไม่มีหรอกพุทธองค์เนี่ย ดีที่สุดอ่ะ เอาฝ่ายที่ไม่ชอบใจ พวก เดรัจฉีนอกศาสนาจ้างคนให้นางจินจามนวิกา นางสุนทริกาด่า พระพุทธเจ้าใส่ร้ายป้ายสีตั้งหัวตลาดถึงหางตลาดนอกเมืองถึงในเมืองในเมืองถึงนอกเมือง พุทธองค์พุทธองค์ ถูกด่าเห็นไหม ถูกด่าสารพัดพระอานนท์ทนไม่ไหว โอ้โหทำไมมันด่าอย่างนี้เหลือเกินพระพระอานนท์ ทูลบอกพระองค์ว่าขอให้ พระองค์หนีไปเถอะหนีจากเมืองนี้ไปเถอะสาวัตถีเนี่ยถูกด่า พระเจ้าท่านก็ว่า แล้วจะหนีไปไหนอานนท์ มันด่าสาวัตถีหนีไปราชคฤห์พระเจ้าค่ะถ้าไปถูกด่าราชคฤห์แล้วหนีไปไหนอีกหนีไป นาลันทาไปโน่นนั่นนี่หนีไปเรื่อยๆแล้วมันไม่ใช่ถูกอานนท์เนี่ยพระเจ้าท่านว่า ไม่ใช่ถูกทางแบบนั้นเรื่องไม่จริงไม่เกินเจ็ดวันนั้นมันก็ดับของมันเอง พระสุด่าเข้าด่าเข้าไปด่า ด่าผู้ไม่ด่าตอบอ่ะพระเจ้าท่านไปด่าตอบ ผลที่สุดเป็นไง นาง จินจามนวิกาถูกแผ่นดินสูบตกลงไปสู่อเวจีโนน นางสุนทริกาด่าพระพุทธเจ้าพวกอัญญเดรัจฉี ฆ่านางสุนทรีเอาไปทิ้งในหลุมขยะหลังวัด เพื่อต้องการใส่ร้ายป้ายสีพระสงฆ์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเจ้าประเสนสั่งจับจับได้สอบสวน พวกเดรัจฉีถูกลงโทษเห็นไหม เพราะว่าใส่ร้ายพระพุทธเจ้าเนี่ยเห็นไหมไปทำกับคนที่ท่านมีศีลมีธรรมวินาศสันตโลไปหมดไม่มีอะไรที่จะจีรังยั่งยืน เพราะนั้นเราเดินสายกลาง อย่าจมเรียนรู้ทั้งสองด้านด้านดีสู่วิชาโนด้านไม่ดีทุวิชาโนเราเรียนรู้ขอให้เรารู้จักธรรมะ และรู้จักการดำรงจิตอย่างยังยุคเนี่ยอย่างธรรมาว่าเนี่ย เราเรียนธรรมอยู่กับธรรมเรียนธรรม อยู่กับสุขเรียนสุขในธรรมอย่างเงี้ย เราจะมีความสุขที่สุดคือ ดีเราก็วางพุทธเจ้าท่านตัดเป็นมหาสติเป็นข้อคิดไว้ในมหาสติปัฏฐานว่า อาตาปีให้มีความเพียรสัมปชาโนให้มีสัมปชัญญะสติมาให้มีสติวินัยโรเกอภิชาโทมนัสสัง พึงรื้อถอนความยินดีอภิชาพึงรื้อถอนความยินร้าย หมายความว่าให้ทำจิตอยู่ตรงกลางคือมัชฌิมาปฏิปทา พอทำจิตให้เป็นกลางอย่างนี้นี่แหละการวางจิต การปฏิบัติธรรมตั้งตั้งตั้งแต่ เริ่มต้นไปจนถึงการปฏิบัติธรรม เราเดินสายกลางอย่างที่ว่าเนี่ยอย่าไปแข่งกันทำบุญ มีคนหลอกลวงว่าทำบุญเยอะๆเสียสตังค์เยอะๆจะได้บุญเยอะๆไม่ต้องเชื่ออันนี้ไม่ถูกพุทธเจ้าไม่ได้บอกให้ทำอย่างนั้น ไม่ได้ให้ทำแบบนั้นพุทธเจ้าท่านสอนให้เราเนี่ยเดินสายกลางตัวเองเนี่ยไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่เดือดร้อนภรรยาบุตรธิดาไม่เดือดร้อนอันนี้เรียกว่าคนอื่น ตัวเองทำบุญแล้วไม่เดือดร้อนเมียภรรยาบุตรธิดาพอใจอนุโมทนาด้วยอันนี้แหละ น้อยก็เป็นบุญมันอยู่ที่เจตนาถ้าเจตนาดีแล้วมากมายมหาศาล ของข้าวทัพพีหนึ่งก็เป็นบุญมหาศาล ไม่จำเป็นต้อง ทำบุญเยอะๆจะได้บุญเยอะๆไม่ใช่อะไม่จริงอะไม่ถูก ไม่ถูกต้องขึ้นอยู่ที่เจตนาต้องขึ้นอยู่ที่ เราตั้งใจที่จะทำคนอื่นไม่เดือดร้อนตัวเราไม่เดือดร้อนนั่นแหละเป็นบุญ เพราะนั้น โลกธรรมที่เราดำเนินชีวิตอยู่เนี่ยญาติโยมฝากเอาไว้ใช้เลย ฝากเอาไว้ใช้เลย ขอให้เราเนี่ยเริ่มปฏิบัติตนตอนนี้ให้อยู่พอดีมีพอดีกินพอดีเป็นพอดีใช้พอดี ทำพอดีคือใช้หลักธรรมของพุทธเจ้าเนี่ยเออเสื้อผ้าเรามีเยอะแยะเราไม่ซื้อก็ได้ เอาอันเก่ามานุ่งก็ไม่มีปัญหาอะไร นะก็ค่อยไปตามสภาพมันนะโยม เราตอนนี้ภาวะบ้านเมืองเศรษฐกิจโลกมันไม่ดีเราก็ต้องเข้าใจอ่ะ ซื้อมาก็หมดเปลืองกระตังก็พยายามอดไป ไอ้ส่วนที่เราอันไหนที่มันจะ ช่วยลดทอนรายจ่ายเราอย่างเช่น ผักอย่างเงี้ยเอาเอาถังเอายางรถยนต์เก่าๆเอาดินมาใส่ เอา ผักชีไปใส่ข่าขิงตะไคร้ไปปลูกอย่างเงี้ยเราก็ลดทอนรายจ่ายของเราเลยล่ะ ค่อยๆประคองตัวเองเพราะตอนนี้อะไรมันก็ฝืดเคืองมากนะโยมนะ ฝืดเคืองมากนะมาเห็นใจโยมนะมาถึงบอกว่า ขอให้โยมใช้หลักของพระพุทธศาสนา ของพระพุทธเจ้าทางมัชฌิมาปฏิปทานี่แหละเป็นทางดำเนินชีวิตอย่าไปแข่งขันกันทำบุญไม่มีประโยชน์หรอกแข่งขันกันทำบุญแล้วมันมีแต่ เดือดร้อนอ่ะมันมีแต่เดือดร้อนขอให้เราทำในกรอบที่เราทำได้แล้วก็ประคองชีวิตของเราให้อยู่ในกรอบของความพอดีนี่แหละรู้จักไม่ทำบาป สัพพปาปัสสะอกรณังเว้น กุศลสูปสัมปทา สร้างกุศลเป็นนิจสองด้านนี้ แค่ว่าเราสวดมนต์ในบ้าน เราก็ได้บุญและบาปมันก็ลดไปแล้ว เราสร้างไหว้พระสวดมนต์ชวนลูกชวนเต้าไหว้พระสวดมนต์แล้วสิ่งดีๆมันจะตามมาไม่ต้องหมดกระตัง โยมทำในบ้านมีพระอยู่ในบ้านแล้วสวดมนต์ทำวัดเหมือนเรารักษาศีลไปด้วยเหมือนเราภาวนาไปด้วยสจิตตปริโยทปนังตัวนี้แหละตัวกลางจิตเราตั้งไว้ ให้เป็นจิตบริสุทธิ์ให้จิตสะอาดให้จิตผ่องใส ทำจิตของตนให้ขาวรอบผ่องใส หมายความว่า บาปเราก็เฉยซะ บุญเราสร้างแต่จิตของเราต้องผ่องใสสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานาสาสนังนี่คือคำสอนของพุทธเจ้าทั้งหลาย พุทธเจ้าให้ละบาป สร้างกุศล และให้จิตผ่องใส สามอย่างโยมเอาไปใช้เลย เว้นจากการทำบาป สร้างกุศล กุศลสูปสัมปทาและทำจิตให้ผ่องใส ตั้งไว้อย่างนี้เดินไปเถอะอย่างเงี้ย เรามีโอกาสเรามีเวลาเรามาสร้างบุญได้มา อยู่ที่ไหนอยู่ใกล้บ้าน อยู่ที่ไหนอยู่ใกล้บ้านโยมค่อยๆสะสมบุญไป ใส่บาตรองค์สององค์ไป มีโอกาสได้ช่วยเหลือสังคมอะไร คนทุกข์คนยากในภาวะตอนนี้มัน มันมีความทุกข์ความยากก็ช่วยไป ช่วยเอาบุญเอากุศลสงเคราะห์อนุเคราะห์ก็เป็นทานอย่างหนึ่ง เพราะนั้นเราคิดอย่างเงี้ยเราจะสบายใจขอให้เข้าใจโลกธรรมว่า อย่าโลภ เพราะความโลภไม่ดี ความโลภมักจะทำให้คนเราเนี่ยตาบอด ความโลภเนี่ยมักจะทำให้คนเราเนี่ย ได้รับความเดือดร้อนในภายหลัง โลภมากก็ลาภหายนั่นแหละโยม อย่างโบราณภาษิตเขาว่าเนี่ยโลภมากก็ลาภหาย สร้างบุญโดยที่ไม่ต้องไป อยากจะได้มันเร็วๆแบบดิจิทัลอย่าเลย อย่างที่เขาทำกันเนี่ย อะไรก็กดมือถือแอปพลิเคชัน อยู่ในมือถือแล้วแก๊บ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 เร็วปานนั้นโอ้ ดูชีวิตของคนโบราณที่เขาสะสม อย่างที่เขาว่าเนี่ยจำมาไว้ก็ได้อาตมาเรียนมานี่ โยมก็เรียนมาแล้ว มีโครงเขาเขียนไว้ว่ามีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจงอย่าจ่ายลงให้มากจะยากนานอันนี้มันเป็นภาษิตที่ สมัยเรียนเด็กๆแล้ว ก็จำมาจนถึงเดี๋ยวนี้ มีสลึงพึงบรรจบไปครบบาทอย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนานในยุคนี้พศนี้ก็ฝากโยมเอาไปคิดว่าเราต้องเดินชีวิตด้วยธรรมะรักษาใจเราอย่างที่ว่าเนี่ยพุทธเจ้าสอนให้ละบาปสร้างบุญกุศล อยู่เป็นนิจไม่ต้องมาวัดก็ได้เอาพระหน้าบ้านในวัดโยมในบ้านโยมนั่นแหละนั่งสวดมนต์ไหว้พระขอให้เราไม่ฆ่าไม่ลักไม่ประพฤติผิดในกามไม่กล่าวเท็จไม่ดื่มกินสุราไม่อะไรอันนี้ก็เป็นบุญละ แล้วก็ทำจิตให้ผ่องใสก็หมั่นฝึกภาวนา อย่าคิดไปถึงอดีตอย่าคิดไปถึงอนาคต เราก็จะตัดเรื่องโลภเรื่องโกรธเรื่องหลงในใจเราก็จะร่มเย็นละ เอาละนะวันนี้ก็ขอฝากธรรมะเรื่องของโลกธรรมนี้เรื่องการรักษาจิตใจและเอาคำสอน ของพระพุทธเจ้าทั้งสามประการได้ไปใช้ว่าสัพพปาปัสสะกรณังพึงเว้นจากการทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทาถึงพร้อม โดยการสร้างกุศลเป็นนิจและสจิตตปริโยทปนัง พึงทำจิตของตนให้ขาวรอบอยู่เสมอเอตังพุทธานุสาสนังนี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอฝากโยมเอาไปใช้ ที่สุดนี้ในวันนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ญาติโยมทุกคน ที่ได้มาทำบุญถวายภัตตาหารห่มผ้าพระธาตุ ทำกิจกรรมทุกอย่างถวายพระพุทธรูปก็ดี ก็ขอกุศลทั้งหลายทั้งปวงนี้จงเป็นตบะเดชะพลวปัจจัยแผ่ไปให้ไพศาล ถึงพ่อแม่ญาติวงศ์วานบรรพชนปู่ย่าตาทวดสามีภรรยาบุตรธิดาลูกเต้าเหล่าหลาน ที่ล่วงลับดับขันไปแล้วก็ขอให้ได้รับส่วนบุญกุศลอันนี้ให้พ้นทุกข์พ้นยากพ้นลำบากด้วยกำลังแห่งอาหารเสื้อผ้าผ้าจีวรตลอดจนถึงอานิสงส์ทุกอย่างมีพระพุทธรูปเป็นประธานเป็นต้น และนอกจากนั้นก็ขอแผ่บุญไปถึงเจ้าบุญนายคุณเจ้ากรรมนายเวรของศรัทธาญาติโยม ให้ได้รับส่วนบุญกุศล ให้ได้พิญโยสโมสรสุขขึ้นยิ่งกว่าเก่าและร้อยเท่าพันทวี และขอบุญนี้จงกลับมาตอบสนองให้ญาติโยมเจริญด้วยอายุอันยืนนาน มีวรรณะอันผ่องใส มีความสุขกายสุขใจ คิดนึกสิ่งใดเป็นไปในทางที่ดีที่ชอบประกอบเป็นกุศล จงสำลิดผลดังมโนรสปรารถนาทั่วถึงทุกคนทุกท่าน เทอญ